ผมต่อไปอีกแบบนึงแบบเสียบเส้นนี้
ไหน ไหนอ๋อต่อไปอยู่แม่นบ่
เนี่ยครับครับ230ผม ตัวนี้200
ไฟดับ
มีหัวอยู่เนาะ
นี่ครับนี่ต่อไป
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์นี่
สวัสดีครับสวัสดี FC ช่องเจลินเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์นะครับนะพอดีครับมื้อนี้มายืมเครื่องปั่นไฟของเสี่ยปุ๊นะครับเนาะ
อ๋อ
พอดีมื้ออื่นสิมี production ใหญ่กับอีกหนึ่งผลงานเพลงของทางค่ายจอห์นนี่มิวสิก
ค่ะ
ครับจะเป็นเพลงใหม่ของ เก่งสยามกับอาร์มกระนวลนะครับมาร่วมงานกับทางจอห์นนี่มิวสิก
อ๋อ
นะครับ พอดีทาง production ผมให้ทีมงาน3กีโปรดักชั่น ทีม production ใหญ่ของภาคอีสานเพิ่นมา สร้างสรรค์ผลงานร่วมกับทางจอห์นนี่เพิ่นบอกว่าอยากใส่แสงเบิดนะครับก็เลย
อืม อ๋อ ค่ะ
อยากใส่แสงตลอดทุกซีน ก็เลยว่าจะ
อืม
เอาเครื่องปั่นไฟตอนนี้ก็ให้
อืม
อาจารย์ซักมะขามเปียกกำลังเบิ่งครับ
<laughs> ไฟก็บ่ติดอยู่เนี่ยไฟพัง
ครับ ครับ อาจารย์เช่นอาจารย์ปูอยู่นี่ครับ
อืม
แต่ที่สำคัญนะครับฝากร่วมเชียร์ทีมจอนนี่กกแต่นะครับด้วยครับเด้อวันที่4ธันวาคมนี้เสี่ยปูยืนแผงหลัง
โอ้ เดี๋ยวมาโอ้
ครับ
ติดแล้ว ติดแล้ว ดี
เสี่ยปูยืนแผงหลังนะครับกองหลังผมจะมีเสี่ยปูจอนนี่เช่นจังแท่น แล้วก็ออยเมกผมอัดกองหลัง6คน
6 คนเนาะค่ะเนาะ
กองกลางผมใส่ตัวเดียวคือเสี่ยงเพลว
อาจารย์เสียง
แล้วครับ ทีมกองหน้าไว้อยู่ผู้เดียวเลยคือสาธิตตายตำ
<laughs> สาธิต
ครับเพราะว่าผมกะรุ่นเอาลูกโทษอย่างเดียวนะครับ
สูตรขี้หลบอย่างเดียว
<laughs> ผมสิประท้วงลูกโทษศักดิ์ศรีอีนี้นะครับโมเมนต์เขียนขึ้นจังว่าเล่นนะครับมันเป็นเรื่องศักดิ์ศรีระหว่างทีมไทยบ้านเดอะซีรีส์กับทีมจอนนี่มิวสิกนะครับเนาะฝากนี้นะครับกองเชียร์ผมนำโดยเจลินนะครับ
อื ม นะ <laughs>
เจลินนำทัพกองเชียร์สู่ข้างสนามนะครับเราจะเป็นการถ่ายทอดสดแบบกลุ่มปิดนะครับซื้อบัตรผ่านไทยบ้านชาแนลเลยนะครับเด้อหรือตามโพสต์ของโพสต์รถแห่ของเสี่ยปุ๊เฟซบุ๊กโตเสี่ยปุ๊เฟซบุ๊กโตผมและศิลปินนักแสดงของทางกกแต่ของจอห์นนี่มิวสิกทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับบัตร100 บาทถ่ายทอดสดแบบไทยพรีเมียร์ลีกและก็มีมหกรรมมินิคอนเสิร์ตของทั้งสองค่ายนะครับ
อืม ค่ะ
มาทารุ่นเมืองครับว่าเสี่ยปุ๊สีแลนลมบอ
<laughs> วันที่ 4 พฤศจิกายนนะคะ
4 ธันวาครับอีกเร็วๆนี้
4 ธันวาอ๋อ 4 ธันวา
4 ธันวานี้เป็นการบุกไปเยือนของฟังพวกผม
อืม อ๋อ
นะครับ แต่พวกผมจะเอาถ้วยกลับอุบลครับ
ได้คือ
ผมจะเอาถ้วยกลับอุบลต้องกราบขอบคุณ
ฟิตกันแล้วแม่นบ่คะ
FC ของทางเสี่ยปุ๊ FC ทางสาธิตนะครับที่อัดฉีดมาเยอะแยะมากมายว่ากันสาธิตยิ่งได้
ฮะ
คือขาดฉีดให้สาธิตลูกละ 2,000 บาท
ป๊า
นะครับแต่ผมบ่ได้คือต่อนะครับบางส่ง
ด อ้าว บ่แน่เดะ บ่แน่เดะ <chuckles> ต้องมีตัวหลอก
มาหาหน่อยจุดโทษให้ที่ยิ่งเองอีกที
ฮะ
อาศัยว่ากองหลังพวกผมแน่นผมจะยืนตันประตูไว้วัดแต่สำคัญดีเตี้ยประตูผมลูกเลียดผมเอาขึ้นว่าเอาอยู่
อืม อืม ผู้ใด ผู้ใดประตู
นะครับแต่คันลูกโด่งนี่เรียบร้อย
ผู้ใดเป็นประตู
อาจารย์ปองไงครับ
อาจารย์ป้อง
ถามว่ามันเขา
ทำว่าเป็นเขา
โอ๊ย
อาศัยกองเชียร์เฮานะครับ กองเชียร์เฮาขนไปเต็มทีมครับรอบนี้ผมบุกเยือนทินศรีสะเกษนะครับผมสิไปเอาถ้วยกลับมานะครับเนาะตั้งใจดีครับจังไหนก็ฝ่ายนะครับเดี๋ยวจะให้เจลินเพิ่นปักหมุดลิงก์
ต้องไปเชียร์ อืม ค่ะ
ซื้อบัตรใต้คอมเมนต์นะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ฝาก FC เสี่ยปู FC เจลิน FC จอห์นนี่มือปราบรวมเชียร์เป็นกำลังใจพวกผมด้วยนะครับเด้อครับกะไล่ได้ทั้งเบิร์ดทั้งสองค่ายกับพ่อสิได้มาแบ่งน้องๆนุ่งๆใส่ในช่วงบรรยากาศโควิดเฮานะครับผมกะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นการสร้างงาน และสร้างความสุขสนานความมวลซืนให้กับพี่น้องเฮาที่นะครับ
FC
FC พวกผม FC รถแห่ FC เจลิน FC เสี่ยปุบัตรละ100 บาทคุ้มแน่นอนครับซื้อบัตรผ่านช่องทางของไทยบ้านชาแนลเลยนะครับเดี๋ยวจะมีลิงก์อยู่ใต้นี่ครับนะครับกะกองเชียร์ผมถาเบิ้งพวกผมเปิดโตชุดเปิดโตอย่างนี้อลังการแน่นอนนะครับพวกผมไปเอาแชมป์นะครับบ่ได้ว่าไปแบบว่าเล่นๆนะครับเพราะตอนนี้ผมโทรไปทางสกลนครเรียบร้อยเจลินผมบอกโทรไปแล้วเด้บอกให้มันซ้อม
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ๋อเสียงแพ้วกับจันต้อง
เสียงเพียวบอกให้ซ้อมสุดยอดเลยมือนี้โทรมาหาลูกพี่ลูกพี่ครับวางเด้ ไอ้ไม่กินหมูหันมันวะ
เธอขยับมาหาจานนี้แล้วเธอซ้อมหรือยังเสี่ยปุ๊เธอซ้อมหรือยัง
นี่ก็ซ้อมก็กองหน้าผมเมื่อคืนกันว่าทอดตีหาวแต่ก็เมกเอาไปซีนก็แค่สามคนมาสั่นโอ้ยคือแต่ว่าเป็นอย่างผมอาศัยยังมีซักมะขามเปียกมีวุฒิกาลสินธุ์มี
อ๋อ สำรองมาคะน่ะ
แหวพวกนี้สำรองเบิดมีเช่นจังกูนี่ นักบอลงูเศร้าๆซื้อรถมาคันละ 800กูบอกแล้วว่าคันละ800มันแล่นมาได้ใช่ไหม
<laughs> อันนี้เดียว
แล้วก็ไปร้อยซองเบิด3,000ละ
<laughs>
ต่อเมื่อเช้าบ้าน
เออของไผ่เนี่ยของไผ่เนี่ย
ที่ท่านไหนอยู่
ของเช่นจังซีเจครับล้มหนาวแล้วฮูบอตอนนี้ก็ทะลุ300,000กว่าวิวนะครับภายในโบกีวันเนาะครับเนาะ
เออ
เพื่อผลงานของน้องเช่นจังทีเคซีเจนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวคงจะมีโปรเจกต์ร่วมกับค่ายกกแต้นะครับเดี๋ยวก็จะเห็นผลงานเพลงใหม่ของวุฒิกาฬสินธุ์ที่สร้างสรรค์ผลงานโดยจอห์นนี่มือปราบ
ค่ะ
ร่วมงานกับกกแต้ให้กับวุฒิกาฬสินธุ์นะครับเนาะติดตามพวกผมไปครับมีแนวมวลให้อยู่ตลอดเวลาล่ะ
ค่ะ ค่ะยังฮักกันคือเก่า
หักแรงหักหลายขึ้นกว่าเก่า
<laughs>
แต่วันที่สี่นะครับคันเสียปูแลนเตะขาเจ้าของลมนี่เมืองคือกูแท้
<laughs> เริ่มจากโมงค่ะไอ้ตอนนี้งานเริ่มจากโมง
Kick off 18.00 น. Live Streaming เริ่มปล่อยทั่วโลกนะครับหลังจากนั้นจะเริ่มวอร์มกันมีทั้งบรรยากาศภาพวอร์มภาพกองเชียร์นะครับและคือหลังจากนั้นครึ่งแรก
อืม อืม
18.30 น.นะครับหลังจาก
อืม
เตะครึ่งเตะผ่านไปพักครึ่งจะเป็นมินิคอนเสิร์ตทั้งกวางจิรพันธ์ปีชาปัดภัย้
โอ
เมกอภิเษก ออยแสงสินวุฒิกาลสินธุ์พวกนี้ครับ หลายๆครับฝั่งด้านนู้นก็นำทัพโดยอาจารย์ปีชาปัดภัยต้องเตนะครับตาตาดงเด้งบิวบองเซียนลังเฟิร์ธนดลโอ้หลายทีมเขาก็คักคือกันนะครับแต่ผมบ่ยอมแพ้ดอกผมบอกให้นะครับผมสิไปเอาแซมกลับมา
โอ้ อืม แม่นค่ะ พิมพ์
สำคัญผมต้องฝากเจลินบอกผัวเลย
ซ้อมแหน่เด้อซ้อมแหน่เด้อ
อย่าสิจวดไร
เรียน
<chuckles>
เขาจะหอมมือให้สีแดงเรียนจะเศร้า
แล้ว
แล่นหยัง
ไปซื้อน้ำแข็ง
เรียนสื่อแข็ง
กินกันทุกมื้อทุกมื้อตั้งแต่ฝนเบิดเนี่ย
มวนแน่นอนครับมวนแน่นอน
สาธิตกระส่วนที่เราเนาะ
สาธิตกันร้อยไอ้จอนนี่ไปเมื่อคืนเนี่ย
ไปว่าตัวกองหนา
โอ้
ไม่ได้กินหรอ
ผมบอกกับน้องๆไว้แล้วครับว่าขันทีมเฮ้าได้ชนะผมจะพาครอบครัวกกแต่ครอบครัวจอห์นนี่มิวสิกโมเนอาจจะได้มาเอารถทัวร์สองสันไปทะเลหรือภูเขานะฮะไปมวนไปซืนกันนะครับก็เอาไปสลองแซมนะครับแต่ก็
อืม
<laughs> แต่อีกคือตอกองหนากูเลยว่าเมื่อคืนกับหัวข้อหักทางตาทักซบอยู่
<laughs>
แต่ความหวังหมู่บ้านครับอยู่ที่กองหนาครับแต่การเชียงเบลก็พ่อได้อยู่เพราะว่าตอน
โอ๊ย เออสาธิต
ไอ้
นี้ไอ้สั่งเชียงเบลไว้ว่า
ผมเห็นในเฟซเราไอ้เจ๊เบียวเราอยู่ร้านอาหาร
ก่อนเนี่ยเดีย
งาน
โอ๊ยคือบ่เนาะคือบ่เนาะ
โทษว่ามือว่านโทษว่าดีใจเบิร์ดได้คือผมมือเศร้าผมโทษว่าเชียงเบลแลนเอาแห้งในเรื่องน้องลาเด้อ มันศักดิ์ศรีเด้อน้องลามันอาจจะมองว่าภาพคือพวกเขาเห็นเล่นๆหัวแต่เขาสิไปเอาเขาต้องชนะแน่นอนครับลูกพี่ครับครับลูกพี่ครับผมบอกอย่างดีได้ตอนเศร้า
อืม
แรกมาโทรมาตอน6 โมงแรงผมนึกว่าสิโทรมารายงานเรื่องว่าออกกำลังกายเรียนนะลูกพี่ครับมากินหมูหันครับ <laughs> น้ำหนักขึ้นก็เขาหยิบผักเลย
โอ๊ยคือบ่เนาะบัดนี้อะ
มวนครับอาจากไหนบัตร100 บาทครับเงินกำลังใจจากทุกท่านนะครับผมก็จะมาแบ่งให้น้องๆผมสู่ผู้สู่คนเหมือนกับ live stream ที่ผ่านมานะครับ live stream ที่ผ่านมาทุกคนก็ได้เบิดจากผมนะครับว่าผมแบ่งทุกคน
ค่ะ
ทั่วๆกันนะครับนั่นคือกำลังใจจากไอ้จอนนี่นะครับนี่คือตัวตนผมนะครับรอบนี้แห้งคักกว่าเก่านะครับทีม production ทีมงาน OB ของทางเซิงมิวสิกของไทยบ้านเดอะซีรีส์เขาจัดเต็มด้วยกล้องทุกมุมนะครับมีทั้งเคน มีทั้งภาพ slow motion มีพิธีกรวันงานนะครับมี2ท่านนะครับหลังจากที่ผมไปประชุมมาพิธีกรฝั่งชายเป็นซ่องดูฮี
อื ม สองหีอืม
นะครับแมนพิธีกรฝั่งหญิงเป็นน้องสแน็คสแน็คพี่ที่เลยเนาะน้องสแน็คพี่ที่
อืมสวยๆเนาะ
นะครับแล้วก็มินิคอนเสิร์ตกับทั้งสองค่ายเยอะแยะมากมายนะครับแต่ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด
ค่ะ
ผมสิไปเอาถ้วยแชมป์กับอุบลครับนะฝาก
อ๋อ
<laughs> แน่มึงหนากองล่างกูเหรอเมื่อย
ต้องซื้อไว้เขาไปเบิ่งจังสิฮู้
ซื้อบัตรไปเบิ่งจังสิฮู้ต้องซื้อบัตรไปเบิ่งจังสิฮู้100 บาทครับคือกำลังใจนะครับบ่ได้แพงนะครับคุ้มนะครับปกติปรากฏการณ์ทั่วไปก็จะเห็นแต่ live stream สดคอนเสิร์ตนะครับเนาะนี่เป็นปรากฏการณ์แรกนะครับ live stream บรรยากาศการแข่งขันฟุตบอล
ค่ะ
ของนักแสดงศิลปินของสองค่ายที่ของอีสานใต้นะครับหลังจากนั้นก็มีทั้งมินิคอนเสิร์ตอีกนักศิลปินนักร้องดังเยอะแยะมากมายนะครับอาจารย์สารสารศิลป์อาจารย์ติ๊กปีชาปัดไพ่กวางธีรพันธ์มูนี่นะครับเนาะทางค่ายผมกับทั้ง
อืม อืม
ออยแสงสินเมกอภิสิทธิ์นุ่นติ๊กวุฒิกาลสินธุ์มูนี่นะครับ
ค่ะ
ร่วมแจมกันมวลแน่นอนและกองเชียร์ที่สำคัญนะครับจะสิให้ผมสิเอากองเชียร์ไปคมนำโดยเจลินครับไปคม
<laughs>
ไอ้ผม
เต้นอย่างเดียวนะคะทั้งเดียว
เออเอากันผมว่าจะห้องให้ห้องด่าผัวนะ
แม่นแม่นแม่น
แลนในตีแลนในตี โอ้ยอยากเห็นเด้บรรยากาศมือนั้นมันจะเป็นแนวใดแต่ท่านผู้ใดอยากเบิ่งนะครับ100
เห็นแม่น้องปิ่มนำ
บาทเท่านั้นครับ เดี๋ยวลิงก์ซื้อบัตรจะอยู่ใต้คอมเมนต์ของเพจ
ค่ะ
ของรถแห่และก็ของ YouTube ของเจลินนะครับเนาะ
ค่ะ
สุดท้ายนี่ผมมีอย่างไรครับ ขออนุญาตเบิ่งรถคันละ800ซอยน้องมันก่อน เดี๋ยวมันเสียว่าไอ้ใช่ผมเบิ่งซอยมันอีกมันนั่งยืนเขียดอยู่นี่ครับ
โอ้ ย
ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้ยเราออกเพลงได้มอไซค์ใหม่เลยบัดเนี่ยสุดยอด
ครับ
<chuckles>